แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า 13 ปี แล้วก็ยังมี top license อย่าง ASIC โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย 12 จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ 4 มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วย เราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน Trading View ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง b o k Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ b o k Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้ เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัว
ก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับแผนเทรดที่ผมให้ไว้นะครับจะเป็นช่วงของโซน buy นะครับโซน buy ก็จะเป็น4078นะครับ demand นี้เนาะ demand ต่อไปก็จะเป็นโซนด้านล่างนะครับ4055นะฮะชุดนี้ จะเห็นว่า กราฟนะฮะเขาได้ทำโครงสร้างนะครับเหมือนที่ผมวาดไว้นะผมบอกไว้แล้วว่าถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยเขาทำโครงสร้างขึ้น ก็หาจังหวะในการย่อแล้วก็ follow buy นะครับเป้าหมายก็จะมองไปที่ 4130 นะครับตามเส้นที่ผมขีดไว้นะฮะ ชุดนี้นะฮะกราฟก็ขึ้นมาถึงนะฮะ ผมก็ได้มีการเข้าเทรดไปนะครับผมอัปเดตเข้าไปใน Telegram อยู่นะฮะก็จะเป็นช่วงประมาณตรงนี้นะฮะ buy ขึ้นไปนะครับ ก็ไปเก็บประมาณ 4,700 จุดนะฮะ ตรงนี้ที่ผม buy ก็จะเป็นเรื่องของการ confirm โครงสร้างนะครับกราฟมีการยก low break high นะฮะแล้วก็สร้าง demand ไว้นะครับเราก็จะเข้าเทรดที่ demand นะชุดนี้ กราฟก็ดีดขึ้นไป หลังจากที่กราฟ ขึ้นมา test โซน supply นะครับ โซน supply ก็ตามปกติแล้วนะครับเราก็จะ buy ที่ demand แล้วก็ sell ที่ supply อยู่แล้วถ้ามีสัญญาณ แจ้งเตือนนะครับก็คือสัญญาณเตือนในที่นี้ก็คือเรื่องของการ confirm ด้วย กราฟนะครับชุดนี้ก็จะเป็นโครงสร้างนะครับชุดนี้ก็จะเป็นการ rejection แล้วก็เกิด engulfing นะฮะ กราฟก็ได้มีการปรับตัวลงมานะครับมา test demand โซนด้านล่างแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปต่อนะครับชุดนี้นะ เห็นไหมฮะกราฟเขาจะ ยก low break high ขึ้นไปตามลำดับนะครับขึ้นไปต่อชุดนี้ ชุดนี้เขาติด supply high นี้นะฮะ มีการ break กรอบที่ผมให้ไว้เล็กน้อยนะครับแล้วก็ไป test นะฮะโซน ด้านบน ชุดนี้นะครับหลังจากที่กราฟราคาเขามา test supply เนี่ย ก็เหมือนเดิมนะครับเขาก็มีการเบรกทำโครงสร้างลงต่อนะครับ พอเบรกลงเขาก็ย่อกลับขึ้นมา retest ในส่วนของตัว supply นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าเทรดตามโซนตาม confirm เนี่ยก็จะ ได้ sell ชุดนี้ลงมาด้วยนะครับ ตรงนี้ 3,000 จุดนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับแผนของเมื่อวานนะโซนที่ให้ไว้ก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับเดี๋ยวเรามาวางแผนเทรดวันนี้กันต่อนะครับ ว่ากราฟราคาเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะฮะเดี๋ยวผมขอเคลียร์ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผม follow ต่อเลยนะครับ จากโครงสร้างเดิมนะ ชุดนี้ ทำ high สูงขึ้นนะครับ แล้วก็มีการทำ high สูงขึ้นแบบนี้ high นะครับ อันนี้เป็น final นะ ล่าสุด อันนี้เป็น final low นะครับ ที่ส่งราคาทำ high ตอนนี้กราฟเขาอยู่ในกรอบนี้นะครับของ time frame 5 นาทีนะครับ ยังไม่ได้มีการ break ขึ้น หรือว่ายังไม่ได้มีการ break ลงนะครับ ชุดนี้นะครับล่าสุดเนี่ยกราฟเขา test demand นี้นะฮะ ชุดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ากราฟราคานะครับ ยังไม่สามารถ break low นี้ได้นะครับ ผมยัง รอ confirm buy อยู่เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ final swing low ชุดนี้นะครับ ชุดนี้รับ demand นะครับ กราฟราคาส่งขึ้นไปนะครับ break high นี้ได้นะครับ แล้วก็ ไม่สามารถ break high นี้ต่อไปได้นะครับ กราฟมีการพักตัวลงมานะฮะ แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในกรอบของ low นี้นะฮะโซนนี้นะครับ ถ้ากราฟไม่ผ่านโซนนี้นะครับ ผมจะยังรอ buy อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะโฟกัสตั้งแต่ โซนล่าสุดตรงนี้นะครับ ที่ กราฟราคาเขา กำลังทำ reaction อยู่นะครับ ก็รอ การเปลี่ยนโครงสร้างขึ้นนะครับ ผมก็จะ follow buy ต่อขึ้นไปนะครับ เป้าหมายเนี่ยอาจจะเก็บเป้าแรกเนี่ยประมาณชุดนี้นะฮะ ช่วง 4131 นะครับ ถ้าในกรณีได้ของมานะ ถ้าในกรณีตรงเนี้ยเขามีการยก low break high นะครับ ทำโครงสร้างขึ้น แบบนี้ แล้วก็ขึ้นต่อ แล้วก็จะหาจังหวะในการย่อแล้วก็ follow ตามขึ้นไปนะครับ เป้าแรก 31 นะครับ ถ้า 31 แล้วกราฟ ไม่ทำโครงสร้างลงเนี่ย แล้วเบรกขึ้นต่อเนี่ย ผมก็มองว่าเขามีโอกาสทำลาย high ชุดนี้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โซนนี้นะครับ รอการลงมา ทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะช่วง 4100 ถึง 4092 นะฮะ แล้วก็ในส่วนของโซน sell ต่อไปนะครับ โซน sell ต่อไปผมจะมองไปที่ ช่วงนี้ครับ 4165 นะฮะ ประมาณนี้นะ กรอบโซนอาจจะ กว้างนิดนึงนะฮะ แต่เรา refine ได้นะครับ ถ้าจะ refine ขึ้นไปโซนด้านบนเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ใน range ของกรอบโซนนี้นะครับ ช่วง 65ถึง82 เนี่ย เราต้อง ดูแสงกลับตัวนะครับ ดูโครงสร้างกลับตัวให้ดีนะฮะถ้ากราฟขึ้นมานะ เราไม่ใช่ว่ากราฟขึ้นมา test แล้วเรา sell เลยนะครับ แต่ว่า test แล้วต้องมีสัญญาณยืนยันก่อนนะครับ ให้ชัดเจนนะประมาณนี้นะครับ ก็โซนที่รอ 2 ที่นะครับ โซน sell ก็คือด้านบน โซน buy ก็คือจุด โซนด้านล่างนี้นะครับ แล้ว จุดเฝ้าระวังตรงนี้นะครับ รอการยก low break high นะครับ รอ confirm ก่อนว่ากราฟเขาจะขึ้นไปจริงๆนะครับ ถ้าเขาเบรกขึ้นไปได้นะก็มีโอกาสนะครับ เราก็จะ follow ขึ้นไป แต่ถ้าเกิดว่ากรอบนี้ถูกทำลายนะครับ มารอที่โซนด้านล่างนะครับ โซนนี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเทรดในวันนี้เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะกลับเข้าไปอัปเดตที่กลุ่ม Telegram เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะ สวัสดีครับ